โอ้ยพาเธอ
เขานิ่งเงียบหายไป ไม่ติดต่อคุณมาเลย เขากำลังทำอะไรและคิดอะไรอยู่อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์แม่เข้ามาใน topic หัวข้อเด็ดโดนใจสำหรับทุกคนที่กำลังสงสัยในตัวของคนรักหรือตัวของคนคุยว่าช่วงนี้เขาเปลี่ยนไป นิ่งเงียบไม่ค่อยคุยไม่ค่อยติดต่อเลย และอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ได้เลยค่ะ วันนี้อาจารย์แม่นะคะจะเข้ามา random สับไพ่ให้ลูกดวงนะคะ ทุกคนนะคะให้กับทุกๆคนนะคะได้เห็นถึงพลังงานกันเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะไพ่ Oracle Love Is จะส่งพลังงานดีๆอะไรออกมานะคะ แน่นอนเป็นการ random นะคะลูกๆไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ถ้าพลังงาน Energy ออกมาดีนะคะ กดแชร์กดรับใจกดรับคำทำนายกันเลย แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงอย่าคิดมาก แนะนำมาดูดวงส่วนตัวอาจารย์แม่ confirm ความแม่นความปังนะคะ เอาละตอนนี้นะเขาบอกว่าตัวเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของลูกๆว้ายตายแล้ว เขาติดงานก็เหมือนกับที่ลูกๆทำงานอยู่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวนะคะเขาจะติดต่อกลับมาเห็นไหมไพ่ติดต่อสื่อสารขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ โอ้ใจเย็นๆค่ะลูกๆเขาทำงาน แล้วยังไงต่อช่วงนี้เขาใช้ความคิดนะคะกำลังปรับสมดุลนะคะกำลัง balance ความรู้สึกนึกคิดนะคะ แล้วก็ต้องการใช้สมาธิอย่างมากในการทำงานนะคะ ลูกๆอย่าได้คิดอะไร อย่าได้สงสัยอะไรที่เป็นชนวนทำให้ทะเลาะกันนะคะ ลูกๆไม่เอานะ เออ แล้วมาดูต่อยังไงอีกนะคะ นี่ไงนะคะ ลูกๆ เปิดใจนะคะ อย่าคิดมาก เขาตอนนี้นะคะ อาจจะนะคะ มีงาน มีอะไรที่จะต้องทำที่ต้องสะสางนี่เห็นไหม เออ แล้วก็เป็นงานอาจจะเป็นงานเป็นโปรเจกต์ หรือเขากำลังนะคะหาโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วที่สำคัญไพ่ยังหมายถึงนะคะ ตัวเขากับลูกๆเนี่ยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยนะ เห็นไหมไพ่ความหวังไพ่แรงบันดาลใจอะนะคะ ไม่มีไพ่เสียเลยสักใบนะคะ ลูกๆนะอ่ะมาดูซิพลังงานนะคะ ส่งถึงคนลัคนาราศีและวันอะไรมากที่สุดในคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะราศีมังกร ว้าว คนวันศุกร์ โอ้โห น้อมรับคำทำนายเลยค่ะ ลูกๆ เมถุนนะคะ วันพุธ โอ้โห น้อมรับกันเลยค่ะ Energy นะคะ จะส่งถึงลูกๆเป็นพิ